สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนไปสวัสดีทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมกับคอนเทนต์ครับ วันนี้จะไปผมจะไปเรื่องน้ำท่วมนะครับผม อยู่อยู่ตรงนั้นนะครับเด้อ ถนนนั้นกระท่วมถึงกันครับ ประมาณฝนกระตก มื้อนี้แดดออกแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งนะครับเด้อ ท่านผู้ชมจะให้ ได้เห็นนะครับ เห็นบ่ล่ะ น้ำก็ท่วมคือกันครับ น้ำท่วมก็หลายครับ เห็นบ่ครับผู้ชม นี่ ผมเห็นได้ท่วมหลายเลย ท่วมหลายเลยนะครับผู้ชม ทั้งเขาโรงเรียนกระท่วมคือกันครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ เห็นบ่ เห็นบ่ครับคุณผู้ชม นี่ไกลเลย น้ำหลายเลย เริ่มท่วมสินะ น้ำเข้าปรับผ่านบ่ เห็นเห็นบ่ครับท่วม ท่วมทั้งพุ่นเลย หลายโพด ลึกเลยน้ำท่วมเลยครับ แต่ว่าอยู่ ถ้ามาฐานอยู่ไกลอะครับผม เห็นบ่ครับคุณผู้ชม ฝากคลิปนี้แล้ว ขอตัวลาไปลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ